สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่อง intotent เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตามคำสัญญาครับที่เราจะมา unbox fingerboard ราคาถูกที่ผมไปสั่งซื้อมา นี่ครับมาถึงแล้ววันนี้ เมื่อกี้นี้เลยเพิ่งมาถึง วันนี้เราจะมา unbox ดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเปรียบเทียบได้กับของ Hot Wheels หรือเปล่า Hot Wheels นี่ครับ อันนี้จะเป็น Hot Wheels ของแท้ครับ มาดูกัน แกะกันก่อนเลย โอเค อันแรกเราก็จะได้มาเป็นไม้เมเปิลครับ ไม้เมเปิลแล้วก็เป็นล้อ ล้อเป็นลูกปืน ลองเล่นดูก่อน เอ้ยมันเล่นได้นะ เอ้ย เอ้ยมันต้องมีไม้ก็ได้นี่ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกิฟโฟมยางครับ จะเป็นโฟมยางอันนี้เลย แล้วก็ต่อไป อ้าวอ๋อ แล้วเราก็จะได้เป็นตัวนี้มาครับ เป็นตัวไขหมุนก่อนเล่นครับ ก็เดี๋ยวเรา แกะโฟมยางกันก่อนเลยอย่างแรก
คอยแนะนำแล้วว่า เดี๋ยวจะ search ให้ดูไปซื้อตรงนี้ตรงนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ก็นี่แหละอาจจะต้อง เสาะหาเองหน่อยถึงจะสนุกกูก็ต้องเดินหาหลายที่นะวันนี้ผมพกสกอตร้อยไปใส่กระเป๋าด้วยเลย
มาเดี๋ยวเราเอากิฟเทปวางก่อน
คนจริงแน่นอนร้อยจะได้มีผลมากับทุกสถานที่ที่จะไปต่อได้ มาแล้วก็ไปกันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราจะลองแต่งแบบ นัก fingerboard แบบระดับโลกอะครับ ที่เขาเคยแบบเนี้ยแปะ โอ๊ย แปะ grip tape ตรงนี้นะ แล้วตัดจากตรงนี้ออกแล้วก็ แปะต่ออะ ไม่รู้มันเป็นยังไงแต่อยากลองอะ
เอามาไหว้พระมาเที่ยว อ๋อครับขอบคุณมากนะครับที่มาทักทายครับสวัสดี
ในที่สุดยังไงเรา มาเดี๋ยวเราลองมาแต่งแบบนัก fingerboard ระดับโลกกัน ดูซิมันจะเป็นยังไงอ่ะไม่เคยลองเหมือนกัน
ไม่มาก็ไม่รู้เนาะว่ามีคนรู้จักเราที่นี่ แล้วชื่ออะไรแล้วเนี่ย ชื่ออะไรนะ เมียว เมียวอ๋อเมียว เหมือนพูดว่าเหมียวแต่แยกออกมาเป็นสองคำเป็นเมียวอ๋อ
โอเค ตัดยากอยู่ โอ้อันนี้ตัดยากอยู่ทุกคน
น้องสาวมากับเพื่อนเป็นคนสเปนนะ โอ้รู้จักคนสเปนได้เลยนะเนี่ย เขามาเที่ยว
นี่ครับ เราก็จะแปะแบบนี้ ได้แล้ว แล้วก็ต่อไปนี่ได้แล้วแบบนี้ ต่อไปเราก็จะแปะต่อ
ก็เลยเป็นเพื่อนกัน อ๋อแต่น้องสาวเป็นคนเมียนมานะ ซับซ้อนเหมือนกันนะ <laughs> เอาแล้วทำไมเมียเอาพูดภาษาไทยเก่งจัง
แล้วก็แปะต่อ ได้แล้วนี่ไง แล้วเราก็จะได้ fingerboard แล้วครับ
พูดไทยได้หมดเลยเนาะ แล้วคนเมียนมาส่วนม เขาพูดไทยกันได้ไหมครับหรือว่า
ได้แล้วครับ
พูดได้เหรอ อ๋อเพราะอาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานที่ไทยบ้าง อ๋อ แล้วจะกลับไปทำงานที่ไทยอีกไหมครับหรือว่า
นี่ครับได้แล้ว
รวยแล้วไม่ต้องไป
โอ้โทษทีนะครับ
<laughs> เดี๋ยว
โอ้ถือว่าใช้ได้
อ๋อ ไม่อยากทำงาน
โอ้ถือว่าใช้ได้ครับดีเลย กำลังเหมาะเลย
ทำไร่ทำนา
ก็ใครอยากลองซื้อหรือว่าอยากลองเล่นดูนะครับ
อยู่กับครอบครัว
สั่งได้ที่ Shopee นะครับ
ดีอ่ะ
ราคาถูก
ดีใจครับได้มาเจอคน
เอาเรื่องอะ
เมียนมา
ราคาถูกดีครับ
ได้คุยกันกับ
ตอนนี้เขากำลังเซลล์อยู่นะครับ
คนเมียนมาที่พูดไทยกัน
จาก 156 บาทเหลือเพียงแค่
อ๋ออ๋อเมื่อก่อนพูดไทยกว่านี้ตอนทำงาน
56 ครับทุกคน รีบไปเซลล์เลยนะครับ
อ๋อ
ร้านจะเขียนด้านล่างกำกับว่าอยู่สมุทรปราการนะ
หาซิมการ์ดผมเนี่ยผม เดินหาเป็นชั่วโมง
ร้านนี้จะตรงปกหน่อย แต่ร้านอื่นไม่รู้
ผมอุตส่าห์ซิมเขาก็ปิดไง
ไม่เคยสั่งเหมือนกัน
ร้านซิมการ์ดไม่เปิด
แต่ร้านเนี้ยกำลังดีเลยครับชอบ
ก็บังเอิญหลุดมาอยู่กับหนุ่มเมียนมาที่เขาจะพาผมไปซื้อซิมการ์ดเมียนมาในเวลานี้ ตรงนี้เราต้องถอดรองเท้าใช่ไหมครับ
โอเคทุกคนเราต้องใช้
โอเค
ความพอดี
ปุ๊บโอเคถอดรองเท้า อ๋ออุตส่าห์ไปส่งด้วยขอบคุณนะครับ ผมดีใจที่เจอมีเอามากกว่ามีเอาดีใจที่เจอผมอีก เพราะว่าผมไม่รู้ไปซื้อซิมที่ไหน
มาทุกคนแปะ มันแปะไม่ได้อะ
อ๋อเจอยูทูบเบอร์คนไทย
เราต้องใช้ความแบบพยายามสูงนะทุกคน
คนแรกเลย อ๋อ
Unbox Finger board
อ๋อ
ตอนแรกผมซื้อมานี่ผมคิดว่ามันแปะง่ายๆนะเนี่ย
ดีจังวะ นี่ผมก็มาย่างกุ้งครั้งแรก
ที่จริงมันยากมาก เห็นคนอื่นแปะกันแป๊บเดียวได้แล้ว
ตอนเจอใช่ไหมฮะ
ผมอะ
ตื่นเต้น ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอ
นานแล้วเนี่ย 5 นาทีแล้วเนี่ยคลิปเนี่ย
แสดงว่าดูผมมาหลายตอนหรือเปล่า
นะเกมที่แล้วเดี๋ยวผมขอพูดไปได้ใช้สมาธิไปด้วยละกัน
ดูพี่โจโฉด้วย
สำหรับ
พี่ก็รู้จักกับเขานะพี่โจโฉ
เย้ ได้แล้วเย้เป็นรอยปะนิดนึงจะได้รู้ว่าตัวแผ่น
เขาไปเข้าป่า โอ้ ตรงนี้นี่เป็นย่านตลาดใช่ไหมฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันใช้ได้นะทุกคน
เป็นตลาดนัด จริงๆนี่พอพูดไทยไปเรื่อยๆก็พูดได้คล่องเลย้นะ
โอ
อืม
โหดีจริงๆครับทุกคนมันดีมากอะ
ตอนไปทำงานที่ไทยไปทำงานอะไรครับ ไปทำโรงงานเนาะอ๋อ
มาอันนี้มันก็จะดีหน่อยเพราะมันเป็นกิฟเทปกิฟโฟม
เหนื่อยไหมทำงานที่ไทย ไม่เหนื่อยอะ อยู่ไทยก็น่าจะมีเพื่อนไปทำงานด้วยหลายคนเลยใช่ไหม
มันเป็นกิฟโฟมอ่ะ มันเป็นโฟมมันจะเล่นง่ายหน่อย
เป็นกลุ่มเนาะ
แต่มาเทียบกับกระดาษทรายดู กระดาษทรายจะ
แล้วที่เมียนมา
ถือว่าเล่นได้อะกระดาษทรายก็เล่นได้แต่พอมาดู
ยูทูบ เที่ยวบ้างไหมครับ ไม่ได้ดู
โฟมก็จะดีหน่อย
ตรงไหนนะครับตรงนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ
เช็ดกัน
อันนี้แบบเซเว่นนะฮะ ยอด
เนี่ยครับอ่ะ
ชื่อว่า
ต่อไปเราก็จะหมุนก่อน ล้อเป็นลูกปืนนะ
นี่คือเหมียว
ล้อเนี่ยก็จะมีลูกปืน แล้วก็จะเป็นแบบ
ซื้อซิมการ์ดให้ได้
กิฟโฟมยางอะ
เอาจริงๆยากกว่าที่คิดแหละซิมการ์ดตั้งแต่ที่ร้านในสนามบินปิดก็
มา โอเค
มาจนถึงตรงนี้
หมุนให้มันหลวมๆมันจะได้ลื่น
แต่ว่าก็ทำให้เราเจอ
โอเค
มีแห่งมี
กำลังดีครับ พอเหมาะเลย
นี่หน้าตาแบบนี้ผมว่ามีแน่เลยร้านนี้ ก็ไม่แน่นะ
กำลังดีครับ ถือว่าใครอยากลองไปสั่งซื้อลองไปสั่งใน Shopee กันได้นะครับ ราคาถูกมาก ตอนนี้รีบไปซื้อกันเลยนะครับ ค่าส่ง 20 บาทมั้งครับ จากบ้านผมนะ บ้านผมจะอยู่แบบ หมู่บ้านดีเคนะ จากอันนี้ร้านจะอยู่สมุทรปราการ สมุทรปราการแล้วก็แบบ ค่า fingerboard ครับ 56 บาท
อันเนี้ย
56 บาท แล้วก็ค่าส่ง ประมาณ 20 โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไป stream เกม eFootball นะครับ EP 2 ต่อจาก EP ที่แล้วที่ผมลงไปเมื่อเช้ามั้งนะ ที่ผมลงไปแล้วก็แบบ ทัวร์อีเวนต์อะที่จะเอาตัวอวตารอะ โอเค ขอลาไปด้วย ขอลานะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับคลิปหน้า